บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับการเก็บข้าวเหนียวว่าการเก็บข้าวเหนียวในกระติกพลาสติกและการใช้ผ้าไนล่อนคลุมข้าวเหนียวอาจจะมีสารปนเปื้อนมาอยู่ในข้าวเหนียวได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีการบรรจุและวัสดุคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับที่เขาบอกว่าการเก็บข้าวเหนียวในกระติกพลาสติกสารที่อยู่ในพลาสติกอาจปนเปื้อนอยู่ในข้าวเหนียวได้นี่จริงไหมครับ
เท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่ามันจะมีการละลายของพลาสติกลงไปในเนื้อของข้าวเหนียวเลย มันคงไม่ได้เห็นการละลายอย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่สารเคมีจากตัวเนื้อพลาสติกส่วนที่สัมผัสกับข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะสามารถแพร่ออกมาสู่ที่ตัวข้าวเหนียวได้ ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ migration
ปัจจัยที่ส่งเสริมปรากฏการณ์ migration มีอยู่หลายปัจจัย
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อพลาสติกเอง ชนิดของอาหารตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยที่สัมผัสกับอาหารที่เปรี้ยวหรืออาหารที่มันเนี่ยก็จะแพร่สารลงไปได้มากขึ้นนะคะ หรือปัจจัยที่เด่นๆอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิยิ่งสูงก็จะยิ่งทำให้สารแพร่จากพลาสติกไปได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ปัจจัยอีกอันนึงก็คือระยะเวลา ยิ่งเราเก็บอาหารนั้นเนี่ยไว้ในพลาสติกเนี่ยนานๆเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่มการแพร่ของสารเคมีลงไปในอาหารได้มากขึ้น กรณีของข้าวเหนียวที่เราเอาใส่ไว้กระติกน้ำแข็งเนี่ยตัวอุณหภูมิเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหลักที่จะกระตุ้นการแพร่ของสารจากเนื้อพลาสติกไปสู่ข้าวเหนียวได้
เขายังบอกอีกว่าผ้าบางๆที่ใช้คลุมข้าวเหนียวมักจะเป็นผ้าไนล่อนที่เป็นเส้นใยสังเคราะห์ซึ่งสามารถละลายได้เมื่อโดนความร้อนนี่จริงไหมครับ
ผ้าขาวบางที่ทำจากผ้าไนล่อน อันนี้จริงก็คือถือได้ว่าเป็นโพลิเมอร์เป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง ซึ่งกรณีพลาสติกที่เป็นผ้าไนล่อนเนี่ยก็คล้ายๆกันนะมีโอกาสที่สารจากไนล่อนเนี่ยจะซึมนะหรือแพร่มาสู่เนื้อข้าวเหนียวได้
เขาบอกว่าการนำข้าวเหนียวใส่ถุงร้อนแล้วค่อยเก็บในกระติกพลาสติกจะปลอดภัยกว่าจริงไหมครับ
จริงนะคะ เวลาเราพูดถึงถุงร้อนเนี่ยก็คือถุงที่ทำจากโพลีโพรพิลีนนะคะหรือว่าตัวย่อว่า PP สำหรับถุงร้อน PP เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเด่นก็คือสามารถทนความร้อนได้สูงสูงมากกว่า 100 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นตัวข้าวเหนียวเราเนี่ยค่ะมันไม่ร้อนไปกว่าน้ำเดือดอยู่แล้วไม่ร้อนกว่า 100 องศาเซลเซียสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัว PP เนี่ยค่ะก็จะเหมาะกับการใส่ข้าวเหนียวร้อนๆมากกว่าที่เราจะเอาข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็เทลงไปในกระติกโดยตรงเลย
เขาแนะนำว่าหากต้องใช้ภาชนะใหญ่ๆในการใส่ข้าวเหนียวที่ร้อนจัดจริงๆให้เลือกใช้ภาชนะที่เป็นหม้อโลหะจริงไหมครับ
ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี แต่ก็ยังมีแต่อีกก็คือเราต้องเลือกหม้อโลหะที่ได้มาตรฐานเช่นกัน แล้วก็ถ้าเราเรียงลำดับโอกาสที่สารมันจะแพร่ได้จากวัสดุต่างๆเนี่ยค่ะนะกระดาษพลาสติก โอกาสน้อยลงมาก็จะเป็นกลุ่มของโลหะเซรามิก แล้วก็แก้ว กลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสเกิดการ migration ได้น้อยลง เป็นทางเลือกในกลุ่มทางเลือกที่ดีสำหรับหม้อโลหะเนี่ยก็ยังมีข้อด้อยก็คือเขาเก็บความร้อนได้สั้นกว่าตัวกระติกน้ำแข็ง
อาจารย์เน้นย้ำถึงการใช้ภาชนะให้ถูกวัตถุประสงค์ของการใช้งาน
เวลาเราจะเลือกใช้ภาชนะวัสดุสัมผัสอาหารให้เรามองวัตถุประสงค์การใช้งานถ้าตัวภาชนะนั้นๆเนี่ยผลิตมาสำหรับใส่อาหารเย็นก็ไม่ควรนำมาใส่ของร้อนซึ่งเป็นการใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์
แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้าวเหนียวควรเก็บข้าวเหนียวยังไงดีครับ
ใช้ตัวบรรจุภัณฑ์ตัว PP นะคะถุงร้อนเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะก็คือเอาใส่ถุงร้อนก่อนเสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวที่ยังร้อนๆในถุงเนี่ยใส่ลงไปในกระติกน้ำแข็งอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดโอกาสที่สารจากเนื้อพลาสติกของตัวกระติกน้ำแข็งจะแพร่เข้ามาที่เนื้อข้าวเหนียวได้แล้วก็เรื่องความสะอาดนะคะไม่ว่าจะเป็นความสะอาดของตัวกระติกเองความสะอาดของผู้ที่สัมผัสกับอาหารตรงนี้ก็มีความจำเป็น
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ทั้งสองส่วนนะคะในแง่ของการใช้กระติกเก็บน้ำแข็งเก็บความเย็นเนี่ยมาใส่ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยก็ไม่ควรทำก็เป็นความจริงนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่การใช้ผ้าที่ทำจากไนล่อนเนี่ยมารองก่อนที่จะใส่ลงไปในกระติกเนี่ยก็เป็นอันตรายเช่นกันนะคะก็เป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นสามารถแชร์ต่อได้ค่ะ
การใช้ของโดยผิดวัตถุประสงค์การใช้งานอาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวี กดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม